ก่อนหน้านี้น้องนิวตันมีปัญหาการบวกการลบ โดยเฉพาะการลบที่น้องไม่เข้าใจว่าต้องหักลบกันอะไรยังไง แม่ก็เลยหาวิธีก็คือวาดเป็นเส้นจำนวนแบบนี้นะคะ เอาเลยเอาง่ายๆก่อนนั่นก็คือศูนย์ถึงสิบก่อนนะคะ ถ้าเป็นการบวกแม่ก็จะบอกเขาว่าการบวกเนี่ยเลขมันจะเพิ่มมาทางไหนครับ ทางขวาใช่ไหมคะทางนี้ทางขวาเขาเรียกทางขวา
ขวา
แต่ถ้าการลบเลขมันจะต้องไปทางไหนคะลดลงก็ต้อง
ทางนี้
อ่าไปทางนี้นะคะ ไปทางซ้ายนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะอ่าตัวแรกกันค่ะสี่
บวกสามสอง
ทำยังไงดีครับ
สี่ไว้ในใจ
สี่ไว้ในใจครับ
ชูขึ้นมาสอง
ชูขึ้นมาสองนิ้วค่ะสี่ถ้าเป็นบวกต้องไปทางไหนนะ
สี่ สี่แล้วอะไรสี่แล้วห้าหก
อ๋อเนี่ยค่ะสี่แล้วมาทางนี้ถูกไหมคะมาทางขวาก็สี่แล้วห้า
ห้า
หกเนี่ยค่ะเขาจะจินตนาการแบบนี้นะคะแล้วก็ตอบหกเลยแต่ถ้าเป็นการลบล่ะคะข้อนี้ทำยังไงเอ่ยสี่ลบ
หก สอง
ได้เท่าไหร่ครับ
สี่ไว้ในใจ
สี่ไว้ในใจค่ะ
ชูขึ้นมาสอง
ชูขึ้นมาสองนิ้วการลบต้องไปทางไหนนะครับ
ไปทางนี้
ไปทางโน้นเห็นไหมคะอ่าถอยหลังเลย
สี่แล้วอะไร
สี่แล้ว
สี่แล้วสามสอง
โอเคเห็นไหมคะสี่ถ้าถอยหลังนะคะก็จะสองครั้งก็หนึ่งสองอ่าลงที่เลขสองเห็นไหมคะลงที่เลขสองตอบสองเนี่ยค่ะเขาจะเข้าใจในลักษณะแบบนี้นะคะแม่แม่ลองเอาไปใช้ดูนะคะว่าได้ผลหรือเปล่านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับ
หนึ่งสอง สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย